ครับสวัสดีครับผมก็จะเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผม เราอยู่กันที่อำเภอบัวใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดแทงน้ำนะครับ 8,000 ลิตรนะครับผม ตัวนี้จะไม่รวมโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์จะเป็นของ เจ้าของเขาเองนะครับผมเรามีแค่โครงสร้างอย่างเดียวโครงสร้างกับถังนะครับผม ถังก็จะเป็นถัง 2,000 ลิตร2ใบ4ใบนะครับผม2ใบแรกจะแยกใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับผม เอาไว้ใช้ภายในบ้าน นะครับอีก2ถังจะเอาไว้ใช้รดต้นไม้นะครับผมก็คือเอาดูดจากสระนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมก็ เป็นชุดวางถัง6เมตรนะครับสูง อยู่ประมาณ6เมตร8เมตร80นะครับผมความสูงจากพื้นถึงหลังคานะครับผมหลังคาจะเป็นเมทัลชีตนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับมีห้องเก็บของด้วย อยู่ ชั้นล่างนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดแอร์แวร์จะเป็น4ตัวนะครับผมก็คือจะแยก2ถังจะใช้2ตัวนะครับผมเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็อีก2ตัวก็ จะเอาไว้ใช้นะครับผมใช้ภายในบ้านแล้วก็ หลักๆเลยก็เขาจะทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมโรงงาน ยางนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมี กองเกษตรนะครับผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็รอลูกค้ามาต่อนะครับดูดน้ำจาก สระลูกนี้นะครับผม ก็จะดูดจากสระเอาไปไว้รดต้นไม้นะครับผมส่วนบาดาลอยู่ตรงนู้นนะครับผม ก็อันนั้นจะเอาไว้ใช้ในบ้านนะครับผม สำหรับห้องนะครับผมห้องเก็บของตัวนี้นะครับผม ความกว้างก็อยู่ประมาณ3เมตร3เมตร10 เซนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมทัลชีตนะครับผมอันนี้จะเป็นสีซิงค์สีธรรมดานะครับผม โครงสร้างก็จะทาเป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู ห้องในห้องเก็บของกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูนะครับ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็ กว้างอยู่นะครับ เก็บของได้เยอะนะครับผม สีขาวสะอาดตานะครับผม แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับให้ทำสีขาวนะครับช่างทำยากนะครับ มันสกปรกง่าย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันไดนะครับตัวบันไดจะเป็นบันไดขึ้นข้างนะครับผม บันไดขึ้นทางขึ้นนะครับผม พาไปดูข้างบนนะครับผมอันนี้จะเป็นชั้น 2นะครับชั้น2ก็จะเป็น พื้นแบบนี้เลยนะครับเอาโต๊ะกินข้าวมาตั้ง นั่งกินข้างบนได้เลยนะครับถ้าอยากเหนื่อยนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรอบนะครับผม นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับชุด2ถังนะครับ จะเชื่อมต่อ ชุดละ2ถังนะครับผมก็คือชุด1ชุด ชุดแรกจะเอาไปรดต้นไม้นะครับผม ชุด2จะเอาไว้ใช้ในบ้านนะครับผม ลูกค้าเขาต้องการแบบ เป็น ดูดน้ำสระไปรดต้นไม้นะครับผมเขาว่าน้ำบาดาลเขาไม่อยากได้น้ำบาดาลรดนะครับผมเราก็เลยทำการแยกให้ หลังคา จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับผม นะครับ ก็ มุงกันแดดกันฝนได้ อันนี้ก็ใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมโทรติดต่อกันได้นะครับ 0961495719 นะครับผม อันนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ วันนี้ช่างอาจจะพูดตะกุกตะกักนะครับผมพอดีไม่ได้จับกล้องนานอายกล้องเขินกล้องนะครับผม สีก็จะเป็นสีขาวนะครับผมพื้นก็ทาสีให้ด้วยนะครับผม สำหรับ ตัวนี้นะครับผมก็ ลองโทรมาคุยดูนะครับราคาอาจจะ สูงกว่า ตัวอื่นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีถังนะครับแล้วโครงสร้างใช้เหล็กหนานะครับผม ราคาก็ จะสูงหน่อยนะครับผม อันนี้ใช้เหล็ก 3.2 มิลนะครับผม หาซื้อยากมากนะครับผมเจ้าของเขาเป็นผู้รับเหมาด้วยนะครับผมก็เลยเขาต้องการที่ใช้เหล็กหนาๆยืดเขาอยากให้ได้ใช้ไปนานๆนะครับผมก็เลยเลือกหนาที่สุดนะครับแต่ ก็ เราก็หาซื้อของลำบากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า เหล็กหนาส่วนใหญ่ร้านวัสดุก่อสร้างใกล้ๆนะครับตามอำเภอเขาจะไม่ค่อยมีเหล็กพวกนี้มาขายเราต้องเข้าตัวจังหวัดอย่างเดียวนะครับผม มันก็เลยเป็นการที่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับตัวเหล็ก ความหนา 3.2 มิลเนี่ยนะครับผม ใครสนใจก็อย่าลืมโทร 0961495719 นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม